เริ่มนะสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ
สีเขียวมีเขียวสีดำใช่ไหม
ดูสายชุดไฟกับสายลำโพงนะครับของ HONDA City ปี 08 นะครับ นี่นะครับถ้ารถคันไหนที่โดนตัดสายมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำสายให้นะครับ ถ้าสายเริ่มจากสายไฟตรงนะครับสำหรับถ้าบางคนที่โดนตัดสายจะไม่มีปลั๊กแบบนี้นะครับมาดู อันนี้ไฟตรงนะครับสีชมพูคือไฟตรงนะครับสีชมพูด้านริมนะสีชมพูที่มันจะมี
สีเขียวแหละ
มันจะเส้นใหญ่กว่าสีชมพูอีกเส้นหนึ่งอยู่ อันเนี้ย สีชมพูใหญ่คือไฟตรงนะฮะ
ไทยถึง
อันนี้คือไฟตรง แล้วก็สีดำนี่คือกาวครับสีดำคือกาวนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ อันนี้คือ ตัวนี้จะเป็นไฟ AC นะครับ ถ้าเช็ค AC ก็ต้องเปิดกุญแจแก๊กหนึ่งนะครับดู อันนี้คือ AC สีม่วงนะครับคือไฟ AC สี แดงริมเนี้ยเส้นสีแดง เส้นนี้นะครับ มันจะเป็นไฟหรี่ ไฟหรี่ฝั่งนั้น ลองเปิดสวิตช์ไฟหรี่นะครับ ให้ดูเลย นี่คือสีแดงคือ ไฟหรี่ แล้วเราจะมาดูพวกสาย control ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปต่อที่สาย ลำโพงรถนะครับสามเส้นนี้ไม่ได้ใช้นะครับ มีสีชมพูกับสี ขาวนะครับ นี่นะครับ ขาวกาวชมพูคีนะครับ แล้วก็มาดูที่ ชุดสายลำโพงเลยครับ ชุดสายลำโพง ประตูหน้านะครับ
พูดว่าสายดำต่อเข้าบวกพี่เทียนกูว่าไป
ประตูหน้าฝั่งคนขับนะครับ
แล้วเขาไม่เชื่อ
มันจะเป็น สี แดงที่เป็นเกลียวอย่างเงี้ยแดงน้ำตาลนะครับ ตัวนี้นะครับสีแดงจะเป็นลบนะครับ สีน้ำตาลบวกนะครับ แดงเป็นลบน้ำตาลบวกนะครับ แล้วก็ประตูฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น สี ฟ้านะครับ ฟ้าบวกนะครับ เขียวลบนะครับ แล้วตอนนี้จะเป็นลำโพงคู่หลังนะครับคู่หลัง ฝั่งคนขับนะครับฝั่งขวามือคู่หลังก็จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ สีส้มลบ สีน้ำเงินบวก แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับประตูหลังนะครับข้างหลังนะครับลำโพงคู่หลัง ก็เท้าบวกครับน้ำตาลลบ ก็มีประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ